จ้ะซิมอีกรอบหนึ่ง เห็นปะ เอาเปาะน่ากินเฮ็ดกดรวดเร็วทันใจอะไรแล้วก็ สารนงสารเนอย่างนี้นิดหน่อยๆไปหมด พับไปหมดเวลาเราสิขายของเราทำได้ นะคะ ตะเปาะตะเปะความชามมิ่งของมันเกิดขึ้นมันก็น่ากิน จานละสามสิบบาท ก็มีคนกิน ซิม กินกุ้งไปสี่โตแล้วมื้อนี้ เอ้ยข้างๆไม่กุ้ง กินฮ้อนๆกินตอนฮ้อนๆยังเสียบพี่น้องนะ อร่อย ให้กำลังใจแม่ค้าที่ซื้อปลาแดกข่อยไปขายนะ ฮะ มีชะอมเม็ดสองเม็ดเออ ยอดสองยอด ใส่ดอกแคไม่วันนี้ไม่มีชะอมใส่ดอกแคข้างๆดอกหนึ่งก็ได้ เบิ่งคลิปต่อเนื่องเมื่อกินได้ค่ะ มันมีที่มาที่ไป ถั่วงอกหน่อยนึงนะอืม ตำใส่ถุงเขาก็ใส่แบบนี้ให้เขาพี่น้องขนมเส้นใส่น้อยหนึ่ง ขนมเส้นใส่ข้างทึงเอาบักกอใส่ก่อนขนมเส้นใส่ข้างทึงกุ้งใส่ตัวหนึ่ง ถั่วงอกหน่อยหนึ่งปลาขาหน่อยหนึ่ง ผักซีหน่อยหนึ่งค่ะ รสชาติ ไม่ต้องไปตำรวมกัน กุ้ง มันบ่ได้หลายอยู่มันบ่ อืมหอม คลิปนี้คลิป คลิปต่อจากคลิปบนึงเนาะค่ะ ได้ซับนี่สามสิบบาท อิ่มบ่ อิ่ม เอาแบบนี้สูตรแบบนี้เลย ลองดูนะคะ อิ่มพอดี คนคนอ้วนก็จำตำสองครก คนซ้ำข่อยก็ครกเดียวกินกับข้าวเหนียว มีน้ำมันโอ้ยคุ้มค่า สู้ๆ อืม แซ่บ คลิปนี้กินซิมตำบักกอโคกละสามสิบบาทซื้อๆแล้วค่ะเนาะสามสิบบาท แม่ค่ะ เฮ็ดแม่ยายนี่เฮ็ดให้เอาเด้อจ้ะเคารพทุกทุกท่าน มันไม่มีอย่างเสียหายดอกพี่น้องพวกเจ้ากับยอดเบิ่งคลิปข่อยก็ได้ ไปแล้วค่ะ ก็กินบักเคีย แล้วส้มตำจากเป็นอีหยังเว้าอีกสักก่อน มื้อนี้โบดบด บ่ายโมงละ ไปแล้วจ้ะ ถั่ว